สำหรับใครที่จะทำแผงประตูนะ แผงประตูเนี่ยมันมีหลายแบบ บางคนก็ชอบทำทรงเนี้ยนะแบบใหม่อ่ะก็เรียกว่าทรง A เหรอ หรือว่าถ้า ไม่ติดปัญหาเรื่อง เวลาขับแล้วไอ้ข้อศอกเนี่ยไม่มีที่วางนะ ก็ทำไปเลย หรือว่า ปิดประตูแล้วไม่ติดตัวปรับเบาะนะ ทำได้ทำก็เสียงก็จะดีกว่าแบบนี้ไหม ถ้าเราฟังตรงกลางหลังรถอ่ะมันดีกว่าเพราะมันปลายประตู แต่ถ้าเราฟังแบบซ้ายฝาปกติอ่ะ มันก็ไม่ ได้ ดีกว่ามากนะ แต่ครั้งนี้ ทำไปแล้วอ่ะมันมีปัญหาคือ มันไม่มีที่วางแขนนะ กับปิดประตูแล้ว มันไปติดตัวปรับเบาะ ก็เลยทำเป็นทรงนี้ แต่ถ้าเป็นประตูหลัง คุณจะทำทรงไหนก็ได้ เพราะมันสามารถจะไม่ค่อยติด จะไว้ปลายประตูก็ได้ นะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหา เรื่อง ไม่มีที่วางแขนด้วย แล้วก็ติดตัวปรับเบาะด้วยนะ ก็เลยทำเป็นทรงนี้นะ ก็ แผงประตูมันทำได้หลายแบบนะครับ จะทำแบบว่าขึ้นใหม่เลยก็ได้ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าแบบเนี้ย โครงสร้างเขายังอยู่ มันจะแข็งแรงกว่า นะครับ เวลาน้ำเข้าด้านในแล้วมันจะสามารถชายล่างจะผุแต่ถ้าแบบนี้มันจะไม่ผุ นะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเดิมของเขา นะครับ ก็ สำหรับ ทำแบบนี้ถ้าเป็น8นิ้วคู่ ก็ไม่ต้องกั้นห้องนะ แต่ว่าถ้าเป็น10นิ้ว6นิ้ว หรือว่า10นิ้ว8นิ้วแบบเนี้ย ไอตัว8นิ้วเนี่ยต้องกั้นห้องให้เขาหน่อยนะครับ แต่ส่วน10นิ้วเนี่ยเอาประตูเป็นตู้ได้นะ ไม่งั้นเวลาเราเปิดอะความถี่ มันจะมาขี่กันหรือว่ามันมาเฟดกันนะครับ เราทำให้มันเป็น2ความถี่ซะ มันจะไม่ค่อยได้เฟด แต่ว่าถ้าเป็น8นิ้วทั้งคู่ ก็กั้นห้องอย่างเดียว ก็ใช้ประตูเป็นตู้ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้8นิ้วต้องกั้นห้องแยกนะครับ โดยทำกล่องต่างหากอยู่ด้านในนะครับ ก็ ลองดูนะสำหรับใคร อยากทำแผงประตูแบบจะทรงนี้ทรงไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่การใช้งานด้วยนะ ดูงานดูงาน
ให้ผมนั่งอะไร
อันนั้นอะไร ตัวทดสอบอะ
ทดสอบทดสอบ
โอเค
สอบไม่ติดแขนโอเคขับสบาย